มันเป็นปีที่แล้ว แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเพิ่งถูกเปิดเผยทางไปรษณีย์รายวัน ขณะอยู่ในโปแลนด์มีรายงานว่าเจ้าชายวิลเลียมต้องการข้ามพรมแดนและไปยังยูเครน แต่ไม่สามารถทำได้ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย วันจันทร์ที่วันที่ 29 เมษายนนี้ โซฟีแห่งเอดินบะระเป็นบุคคลแรกจากราชวงศ์อังกฤษที่มาเยือนดินแดนยูเครนนับตั้งแต่เริ่มสงครามโดยรัสเซียเมื่อ 2 ปีที่แล้ว หญิงวัย 59 ปีรายนี้ต้องการ แสดงความสามัคคีของเธอกับชาวยูเครนที่ได้รับผลกระทบจากสงคราม ไฮไลท์ของการเยือนครั้งนี้คือการพบปะกับประธานาธิบดียูเครน โวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ และภริยาสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งโอเลนา เซเลนสกา ซึ่งเธอได้ส่งข้อความส่วนตัวจากกษัตริย์ชาลส์ที่ 3 เข้าไปถึงดัชเชสแห่งเอดินบะระยังได้พบกับผู้รอดชีวิตจากความรุนแรงทางเพศ ผู้หญิงพลัดถิ่นและอาสาสมัครที่กำลังช่วยเหลือชุมชนของตนเอาชนะบาดแผลจากการรุกราน ทริปนี้เจ้าชายวิลเลียมคงจะอยากทำเมื่อปีที่แล้ว สื่อรายงานในระหว่างการเสด็จเยือนกองทหารอังกฤษในโปแลนด์ เจ้าชายแห่งเวลส์ทรงแสดงความปรารถนาที่จะข้ามชายแดนและไปยังดินแดนยูเครน แต่นี่ถือว่าอันตรายเกินไปแหล่งข่าวอ้างทางไปรษณีย์รายวัน ระบุ ฉันแค่อยากมาที่นี่ด้วยตนเองเพื่อขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่คุณทำ ให้ทุกคนปลอดภัยที่นี่และคอยติดตามสิ่งที่เกิดขึ้น สามีของเคทมิดเดิลตันให้คำมั่นกับสามีของเคทมิดเดิลตันเมื่อมาถึงวอร์ซอซึ่งถูกเก็บเป็นความลับจนวินาทีสุดท้าย คุณทำงานที่สำคัญมากที่นี่และการปกป้องเสรีภาพของเราก็สำคัญมาก และทุกคนที่บ้านก็สนับสนุนคุณอย่างเต็มที่และทุกสิ่งที่คุณทำกับไม้ค้ำเพื่อให้แน่ใจว่าความปลอดภัยมีความสำคัญจริงๆ เจ้าชายวิลเลียมกล่าวเสริม เช่นเดียวกับสามีของเธอเคทมิดเดิลตันแสดงการสนับสนุนชาวยูเครน ในอดีตราชวงศ์อังกฤษแม้จะสงวนเรื่องการเมืองมาก แต่ก็แสดงการสนับสนุนยูเครนในเดือนกันยายน 2022 ไม่นานก่อนงานศพของราชินีอลิซาเบธที่ 2 เคทมิดเดิลตันต้อนรับโอเลนา เซเลนกาที่บักกิงแฮมแทดเลอร์เล่าว่าเจ้าหญิงแห่งเวลส์เคยพบกับครอบครัวชาวยูเครนที่มาอาศัยอยู่ในสหราชอาณาจักรด้วย มารดาของจอร์จ ชาร์ลอตและหลุยยังแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงการสนับสนุนของเธอด้วยการชูธงชาติยูเครนในระหว่างการเยี่ยมชมศูนย์วัฒนธรรม